โครงการ Brandnew นะครับคือ แบรนด์รุ่นใหม่ ลักษณะเด่นของ Brandnew นี้ก็คือ เจาะจงไปที่งานของ ศิลปินรุ่นใหม่ ที่จะได้รับการคัดเลือกเข้ามาแสดงนะครับ คราวนี้จุด สำคัญที่งาน Brandnew แตกต่างจากงานประกวดอื่นๆในระดับ Young Artist เนี่ย ก็คือว่า เราพิจารณาทาง Brandnew เนี่ยจะพิจารณาผลงานจาก ผลงานที่เป็นลักษณะเหมือน portfolio โดยปกติงานประกวดของประเทศเราที่สนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยมักจะเป็นการส่งผลงานเข้าไป แต่ละคนอาจจะส่งเข้าไป 2 ชิ้น 3 ชิ้น แล้วก็คัดได้รางวัลนะครับ แต่สำหรับโครงการ Brandnew เนี่ยจะดูผลงานทั้งหมด เท่าที่ศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยต้องการจะนำเสนอทำให้ เราเห็นความชัดเจนของตัวศิลปินรุ่นใหม่ในการทำงาน ในแนวทางของตนเอง อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือหลายๆ ครั้งโครงการ Brandnew จะใช้ภัณฑารักษ์จากต่างประเทศ มีระบบการคัดสรรที่ ค่อนข้างเปิด ลักษณะงานของ Brandnew มักจะเป็นงานที่เป็นสื่อ อื่นๆนะครับ หรือสื่อที่ มีความหลากหลาย แต่สำหรับ Brandnew เนี่ยเราอาจจะเห็นสื่อที่เป็น installation สื่อที่เป็นวิดีโอ สื่อที่เป็น media อะไรแปลกๆ photo นะครับ การจัด Exhibition จะเน้นการทำโชว์เหมือนกับโชว์เดี่ยว โดยการหาหลายๆ Space หรือหลายๆ แกลเลอรี่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นพลังหรือความชัดเจนของตัวศิลปินรุ่นใหม่ ตลอด 10 ปีเนี่ยสิ่งที่ เห็นมาโดยตลอดก็คือว่า จะเห็นว่าศิลปินหลายคนก็ใช้เวทีตรงนี้เป็นตัว จุดแรกเริ่มที่ทำให้ เขาเติบโตออกไปเป็นศิลปินระดับอาชีพมากยิ่งขึ้น และตรงนี้ก็เป็นพัฒนาการสำคัญตลอดระยะ 10 ปี เป็นแบรนด์ใหม่ที่มันชัดขึ้นเรื่อยๆ บ้านเราเนี่ยโอกาส มันน้อยนะฮะ ศิลปินรุ่นใหม่ที่เรียนจบ ถ้างานเขาเป็นแบบหนึ่งเขาก็จะไปในที่แบบหนึ่งยกตัวอย่างงานที่เหมาะกับการส่งประกวด เขาก็จะส่งประกวด หรือที่ไม่สนใจเวทีประกวด หรือส่งประกวดไปแล้วสักพักหนึ่งก็ไปแสดงในแกลเลอรี่ โอกาสของ Brandnew เนี่ยมันเหมาะที่ศิลปินรุ่นใหม่ที่ทำงานสื่อ แปลกๆออกไป จะได้ ใช้เวทีตรงนี้เป็นจุดพิสูจน์ตัวเอง หลายคนที่เกิดจาก Brandnew ใช้โอกาสตรงนี้ทำให้ สังคมศิลปะรู้จักมากขึ้น เชิญชวนนะครับ น้องๆนักศึกษา ที่มี แนวทางในการทำงานศิลปะค่อนข้างชัดเจน Brandnew จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะทำให้ เกิดสปอตไลท์ อันหนึ่งที่ส่องจับ พวกคุณ ผมเชื่อว่าคุณภาพของงาน อยู่ที่ความคิดนะครับ แล้วก็ ความถนัดในการใช้สื่อ ถึงแม้จะได้หรือไม่ได้เนี่ย อย่างน้อย งานของผลงานของพวกคุณก็ผ่านภัณฑารักษ์ สายตาภัณฑารักษ์จากต่างประเทศแน่นอนนะครับ